And you gotta hear me roar สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะในเอสโตเนียอยู่ใกล้ๆลานเกียร์อยู่ใกล้ๆกับเซียพบกับลุงพีอีกแล้วในเอสโตเนียครับแล้วก็ไคเปอร์เจ้าเก่าครับผม <laughs> มีคุณผู้ชมหลายชมเฮ้ยหลายคน
Yeah หลายคนครับ
<laughs> หลายคนต้องการที่จะดูเอสโตเนียมากเราก็บอกเออจัดไปเลยได้ปีใหม่นี้เราจะเป็นคนใหม่ <laughs> เราก็ต้องพบแร่ธาตุใหม่ๆด้วยวันนี้เราจะทำอะไรบ้างครับคุณไคเปอร์ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะขยายฐานของเรานะฮะ
อื
ให้มี
ม
รถขับกันสักทีนะฮะ
โอ
อืมใช่
้ เออผมเห็นอะไรไม่อยู่อยู่นู้นน่ะ
ไหนฮะ
เหมือนเป็นก้อนเมฆป่ะ
นั่นก้อนเมฆครับขาวๆ
นะ
ลุงเห็นดาวนะที่ลอยอยู่น่ะ
เออเห็นเห็นเห็น
นั่นแหละ อนาคตเดี๋ยวเราจะทำยานแล้วขึ้นไปสำรวจดาวนั้นกัน
โอ้ดาว
ใช
ทำไมความรู้สึกเหมือนเหมือนมันโคจรหมุนรอบไปมา
่ ใช่เขาโคจรรอบกัน
เฮ้ยลุงก็ดาวเหมือนกันนะ
อืม ดาวอะไร
ดาวซินโดรม เราจะเดินออกไปไหนก็ได้ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ ดีครับ ดีดีดี
เพราะเรามี tether แล้ว
นี่ไง คอมพาวผมเจอแล้ว
แต่ขอให้พึงระวังกันไว้นะ
ครับ
คุณอาจจะเอ๊ะโอ้มองเห็นด้านล่างด้วยมันบั๊กนี่นา
ใช่ มันบั๊กฮะ
แต่ขอให้พึงระวังไว้ว่าเราต้องระวังพายุทะเลทรายที่อันตราย
ต้องครับ
ที่จะคืบคลานเข้ามา เราไม่รู้ว่าพายุทะเลทรายนั้นจะมาเวลาไหนหนใด
ถูก
แต่เพียงให้เราคำนึงไว้ว่าเราต้องป้องกันตัว โอเค
ถูก ครับ ลุงพูดเนี่ยกลัวเขามาเหลือเกินแถมตอนกลางคืนแล้วด้วย
เอ้ ยแล้วทุกครั้งที่ลุงพูดเขามาตลอดไหม
เฮ้ย
มาเห็นไหม เดี๋ยว
ทำไม
มองซ้ายมองขวาก่อนแลซ้ายแลขวาก่อน
คือ
สถานที่มันคุ้นๆเลยเกิน
ฟ้ามันอยู่ๆมันส้มขึ้นมาไงผมก็ตกใจ
แล้วคุณก็ไปไม่รอสาย tether นะ
เอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาเป็นไร
ตกใจ
เออต้องรอก่อน
เจอเงาะอร่อยหอยใหญ่
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเรา
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย โอ้โหลุง
เสียงอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรโอ้น้ำเหรอ
ไม่ใช่ฮะ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นถ้ำใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ผมสไลด์ครับผมสไลด์
ไหนไหนไหนโอ้โห
สไลด์ได้ไหม
ถ้ามีหม้อจิ้มจุ่มไม่ใช่เลย
หมูสไลด์ใช่ไหมฮะ
เออ <laughs> ยิงยิงตัวผมใหญ่ด้วย
ฮะบ่อพิษ
อืม
บ่อพิษครับบ่อพิษ เอ
อ๋อ้ที่เป็นดาราดาราฮอลลีวูดป่ะ
ยพิษมาพิษมาพิษมา นั่นมันแบดพิษครับ
อ๋อ <laughs> อย่าไปโกงอย่าไปกลัวดิ
อ่ะงั้น
พงพงพง <coughs> นักวิทยาศาสตร์อะไรกลัวพิษ
นะ
<coughs>
งั้นลุงเข้าไปนำผมเลย
ดูเหมือนว่าตอนนี้ นักผจญภัยทั้งสองมาอาศัยอยู่ในถ้ำ ที่เต็มไปด้วยมลภาวะที่มีพิษเออเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรมีของให้ขุดไม่ขุด
อ่า เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เออทำเป็นระนาบเดียวกันเลยอ่ะ
อันนี้ที่เป็นอุปกรณ์ดนตรีไทยไหมครับ
ระระนาด
อ๋อ
อ๋อ ไอ้ตัวนี้ไม่มีพิษ
องุ่น เอาเหรอฮะ
ไอ้มันก็กลับมาทางเดิมเนี่ยคุณ
ใช่ไงผมก็เช็คดูก่อนไง
อ่าอ่าโอเคอ่างั้นผมเอาของกลับไปก่อนแล้วกัน
อ่ะ อ่ะลุงลุงเอาเงาะออกไป
อ่าโอเคแล้วคุณจะกลับไปหาพิษอีกดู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 
นี่ไงผมก็ลืม
แล้วมันก็จะโอ้ยมันตามคุณด้วยเอ้ยมันมีการติดตามเว้ย
โอ้
มันไม่ตามอุ้ยมันตามผมแล้วไอ้ยอย่าเพิ่งมาชี้อย่าเพิ่ง <laughs> แล้วนะ
ผมเห็นเลยจากตรงไกล
แล้วทำไม แล้วทำไมผมผมไม่เดินแล้ว
ๆมันมันมันถลายฮะเนี่ยไง
เหมือนผมใช้ force เดี๋ยวเราเอาลูกเกดไปเก็บก่อนนะครับ
ครับ
เราจะใช้ force พลัง force นะครับเก็บก่อน
ระหว่างทางถ้าเจอพวก compound หรือเรซินลุงก็เก็บเก็บมาแล้วนะฮะ
อืม
เราจะได้ ไม่เสียเที่ยวนะครับ
เที่ยวครับเที่ยวเที่ยว
โอเค
แล้วนี่ต้องใช้อะไรกี่อย่างบ้างนะการสร้างรถเนี่ยฮะฮะหืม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 
ก็แค่ compound โอ้โอ้ compound กับเรซินครับผม
เอ๊ะผมสัมผัสได้ว่านี่
นี่ไงลุง
นี่ นี่ เรียบร้อย compound หนึ่งครับ ได้อะไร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 ดูซิได้อะไรได้อะไร ได้แตงโมเหมือนเดิมแต่ขนาดแตงโมนั้นจะมีแผนที่และ star หรือไม่ ฮา habitat
Habitat
อ๋อนี่ไง อันเนี้ยเพลง Habit อะ อ๋อ
อรชัยชวนกันไปกินผัดไทยไม่เอาไม่เอาโอ้
โอเค เสียงทำไมเสียงเหมือนคุ้นๆเลยอ่ะ โอ้พระเจ้า พระเจ้า ไคเปอร์คุณล้มแล้ว ไคเปอร์กบกบกบไม่ใช่กบลงไคเปอร์ไม่ต้องห่วงนะไคเปอร์ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกัน เราจะรอดแน่ๆลุงยังไม่เห็นก้อนหินก้อนกรวดที่พุ่งเข้ามาใส่และตอนนี้
ลุงลงมาข้างล่างหน่อยไหม
นักผจญภัยทั้งสองก็ได้ค้นพบพายุทะเลทรายอีกครั้งหนึ่ง
ครับโอ้โหม่วงเชียวรอบนี้
โอ้แต่คราวนี้เป็นม่วงครับ
แย่แล้วฮะออกซิเจนโอ้โห
แล้วออกซิเจนออกซิเจน ลดฮวบเลยครับพายุครั้งนี้โอ้โหมันอืม คือไม่มีหินมานะครับ แต่มาเป็นกลิ่นแทนครับโอ้โห
นี่ไงผมลุงลงมาลงมา
โอเคโอเคลุงลังลงตามไปครับ
ลงมาลงมา
ดูเหมือนว่าตอนนี้ เราประสบปัญหาออกซิเจนขาดแคลนเพราะว่าพายุทะเลทรายที่เป็นสีม่วงนั้นทำให้เราต้องสูญเสียออกซิเจนไปอย่างมาก
โอ้โห เร็วมากครับเร็วมาก
เพราะว่าพายุทะเลทรายสีม่วงมันจะกัดกินออกซิเจนเพราะมีส่วนผสมคาร์บอนไดออกไซด์
ออกครับออกก็ได้ครับ
และขาวและขาวทราย ที่เป็น <laughs> ไอ้นั่นก็ลอยจังเลยนะลอยนั่นแหละ รอก่อนแล้วสักวันหนึ่งจะเอาธงไปปัก เฮ้ย
ครับ
แน่จริงก็กลับเข้ามาเซ่เจ้าพายุทะเลทราย
อย่าเลยครับเกรงใจเขา
เฮ้ยสักพักหันวุสเข้ามาเอาแล้วแล้วไงต่อแล้ว
เนี่ยผมหาเรซินอยู่เนี่ยลุง
เรซินอยู่ในตัวผมไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอามีเหรอโทร
มีอยู่สองอันเนี่ย
เอาเอามามามาขยายเลยครับขยายเลย
ขยายเลยนะ
แล้วก็
เรียบร้อย
เออเป็นโอเคอันนี้ ละ
Vehicle Bay
ต้องใช้อลูมิเนียมสอง
อ่าโรมิเนียมเรามีสองเอ้ยเรามีหนึ่งว่ะ
มีสองไหมเหรอใกล้ที่เปิดเมื่อกี้
เฮ้ยเราต้อง เรามีอันเดียว ฮะ
ไอ้ที่เปิดได้เมื่อกี้ไม่ใช่อลูมิเนียมเหรอลุง
ไม่ใช่อัน copper
ไม่
เราต้องหาอ่าอลูมิเนียมจากใต้ดินอีกแล้วล่ะไคเปอร์ ทั้งนั้นแล้วก็
มีสองอย่างฮะจริงๆที่อลูมิเนียมจะเกิด
ครับ ครับ
คือใต้ดินกับยานล้าง
อย่าล้าง
ยานล้าง
เฮ้ย
ซึ่งยานร้างแถวนี้เราหาไม่เจอเลย แปลกมากครับ ปกติยานร้างต้องอยู่ใกล้ๆเรานะ
แสดงว่ามันสะอาดเกิน
ครับ เอ้ย
<laughs>
ลุง ลุง ลุง
ทำไมกลับมาเร็วจัง ไม่น่าพูดเลยห้าหลุมหลบไป ตอนนี้ เวลาเราพูดอะไรเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นต้องระวังคำพูดครับ โอ้ save save เกมเลย
ผมเซฟ
ไคเปอร์ save เกมเลย เฮ้ย ไปอยู่ในกระสวยคนเดียวได้ไงวะ เฮ้ยไคเปอร์ ไคเปอร์
โอ้โห
เดี๋ยวต้องดูครับว่า
ครับ
เอ่อพายุทะเลทรายครั้งนี้เขามากับอะไร อุ้ยมากับก้อนกรวดครับ
โอ้มาหินโอ้โห
โอ้โห มันน่าจะชนกับไอ้กระสวยนี่ก็พัง
ไม่
อยากให้กระสวยนี่พังจังเลยครับ
โอ้อย่าเลย
ผมอยู่เฉยๆหินคงไม่มา โอ้ยหินเข้ามา
โอ้โห
ขนาดอยู่เฉยๆแล้วต้องกกเป็นไก่เลยเนี่ยโอ้ตัวเธอ
จริง
ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องกลับมาหรอก
ผมกลับมาจริงด้วยนะ แถมพาก้อนหินกลับมาด้วยเนี่ย
โอ้โห
เยอะ
นักผจญเอ้ยโอ้โหหินก้อนใหญ่มาก
พายุใหญ่ด้วยลุง
มันคงไม่หลงมาสัก ไปเลยนะ ไม่ต้องกลับแล้วนะ ไปเลยนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราผ่านช่วงวิกฤตโหดร้ายไปได้แล้ว นักผจญภัยทั้งสองโดนหินฟาดหัวไปสองคน
คนเดียวครับแต่สองที
เอาคนเดียว คนเดียวทั้งสองที นั่นก็คือลีพุงลงพีนั่นเอง ผมไม่คิดไม่ฝันว่าประสบการณ์ครั้งนี้จะสอนผมได้ว่า เวลาเราพูดอะไรนั้น อย่าเผลอพูดไปไม่งั้นมันจะกลับเข้ามาหาตัวเอง เรียกได้ว่าเข็ดแล้วจริงๆ ผมคงไม่กล้าที่จะไปปากดีท้าทายอะไรกับธรรมนาอำนาจของธรรมชาตินี้อีกแล้ว
อ้าว
เฮ้ยใช่ถ้ำนี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ ใช่หรือเปล่าเนี่ยลุง
มันเป็นอีกถ้ำหนึ่งนี่
มีสองรูหรือเปล่า
มันมีสองมันมีสองถ้ำกับอีกหนึ่งรู ไปเถอะไปเถอะ
เราหาในถ้ำนี้น่าจะมีแหละอลูมิเนียม
เออ น่าจะมีแหละ
ผมกำลังคิดอยู่มันน่าจะมีวิธีทำลายนะ
ผมว่าน่าจะทำลาย เออเออเออผมว่าน่าจะทำลายได้นะ เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าข้างล่างนี้ มีลูกเงาะของมันครับ ไอ้เจ้าพิษนี่มันมีเงาะ เงาะของมันครับเนี่ย
นี่ไง เออ ผมทำลายไปแล้ว อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้โห
ลุงระวังมันระเบิดนะ
โอ้เงาะ เงาะแดงมากครับ เงาะแดงมาก เดี๋ยวผมต้องปูพื้นก่อนครับ เพื่อเป็นระนาบเดียว
โอ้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 
อะไรอะไร เป็นไร
มันจะระเบิดหรือเปล่า
ในตัวผมมี compound นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียสละ compound ผมทำเอ่อ tether นะครับ เฮ้ย ผมทำฟิลเตอร์ได้ด้วยครับ
อืม
ฟิลเตอร์นี่น่าจะกรองพิษนะครับผม
เอาเหรอครับ
ผมว่าอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าฟิลเตอร์ที่ผมติดไปเนี่ย มันมีสารประโยชน์อะไรบ้าง ไหนลองซิ
ไม่ไม่ผมผมทำลายแล้วอันนี้
โด อุตส่าห์จะลองของ เอ้ย นี่อะไรเนี่ย โอเคครับ copper ore ฮะ เราเจอ copper ore นะครับ ขุดเลยฮะ โอ
เฮ้ย อ๋อ
้
ได้มาละชัย
คือบางครั้งผมก็ไม่กล้าอ่านคำศัพท์วิทยาศาสตร์บางครั้งคือเราอ่านไปก็ไม่ใช่คำที่เราอ่าน
เหมือน มันเป็นศัพท์เฉพาะอะฮะ
บางอย่างก็อาจจะอ่านเป็นเยอรมันก็ได้
นี่ไงระวังแตกนะลุง
เหรอ โอ้ยเอ้ยโอ้โหเงาะเยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวเราเอาไป research ทีเดียวนะโยยนั่นไง
โอ้
แตกแล้วนั่นไง คุณผู้ชมไหนฟิลเตอร์ช่วยคุณได้ไหม
ตายเลย
ฟิลเตอร์ช่วย
ฟิลเตอร์ตาย
ฟิลเตอร์ช่วยคุณได้ไหม
ว้ายตายเลยผมมาแล้วผมกลับมาพร้อมกับความหวัง ความหวังอันยิ่งใหญ่ เออผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาอย่างภาคภูมิใจ ไคเปอร์ ทำไมทางมันไม่คุ้นเลยวะผมว่านะเราต้องทำแบบว่าสัญลักษณ์หรือว่า statue เป็นตัวอักษรให้เรารู้ว่านี่คือถ้ำเลขหนึ่งถ้ำเลขสองไม่งั้นเดี๋ยวงงตายกันหมด
อ๋อ ได้ฮะ งั้นงั้นเราจะเอาถ้ำเลขนี้เป็นเลขอะไรดีฮะถ้ำนี้
อ่า zero zero
ถ้ำศูนย์นะฮะผมจะได้ทำ
อ่าทำศูนย์ทำศูนย์ดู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 ฝีมือการทำนะ
นะฮะ อืมระวังตกตายนะครับอ่ะ ตายไหม
โอ้โห ขอบคุณการบั๊กครั้งนี้ทำให้ผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
แล้วคุณก็บักอยู่ในดิน
แล้วก็บั๊กอยู่ข้างในครับไคเปอร์รอผมก่อนนะ
ครับ
ผมกำลังว่ายขึ้นบอยข้างบน ไคเปอร์ไม่ต้องห่วงผม ผมออกมาจาก
อุ้ย
ต้องขอขอบคุณการบั๊กครั้งเมื่อกี้นี้ที่ทำให้เราได้เห็นว่าข้างล่างมีอะไรบ้างผมเห็นต้นมะระยาวมากเอาไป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 โอเคตอนนี้เรากำลังตามหาอลูมิเนียมเอ้ยนี่ไงเราเอาไปเออเอาไปเอาไปเผาปุ๊บ
โอเค นี่ไงป่ะ อ่า ไปเผาฮะ
เออเอาไป smelt นะฮะเราจะกลับกันเลยไหมล่ะเพราะว่าได้ได้อลูมิเนียมมาแล้ว
ก็ดีครับดีดีดี
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาโอ้โหเงาะโอ้ยผมเอาเงาะแดงแล้วกัน
โอ้โห
สดใหม่เลยด้วยเงาะเนี้ยตอนนี้นักผจญภัยทั้งสองกำลังเอาเงาะแดงขึ้นไปข้างบนเพื่อกลับไปที่ฐานให้ research นะฮะว่า เงาะแดงนี้มีอะไรบ้าง
ผมทำไมผมรู้สึกมันเหตุการณ์มันคุ้นยังไงก็ไม่รู้คุณ
เอ้ย มันเหตุการณ์มันคุ้นแต่มันไม่มีอะไรนั่นหรอกผมไม่อยากพูดนะ
รอดครับคุณเพราะว่า
เออ
ตอนนี้เป็นตอนกลางวัน
เฮ้ยกลางวันมันไม่สนหรอกกลางวันน่ะ
ไม่มาหรอครับจริง
ธรรมชงธรรมชาติไม่สนหรอกว่าเออนี่กลางวันนะวันนี้วันพระมาฆบูชานะงดอะไรเงี้ยมันไม่มีมันมาก็มานะ
ๆเอาละฮะเกมจะบั๊กก็มาตอนเวลานี้แหละฮะ
เออ เออมันจะมาก็มานะ
นั่นไง
<laughs>
โอ้ยลุง มันมาจริ
แล้วโอ้โห
ง
นี่ผมพูดอะไรนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ไปหมดเลยใช่ไหมนี่ โอ้โหแล้วเอาเงาะไปเก็บก่อน รักษาเงาะยิงชีพเร็วขอขอเป็นพายุม่วงเหอะ โอ้ยขอร้องวันนี้ขอพายุม่วงเหอะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยบรรยากาศแล้วครับบรรยากาศแล้วครับโอ้โหที่เดิมที่ที่เราตายนี่นะเอาล่ะ ผมจะอยู่ตรงนี้หวังว่าไม่มีอะไรพุ่งชนเข้ามาใส่
น่าจะเป็นพายุม่วงนะฮะเพราะว่าตอนนี้
เอ๊ะเอ๊ะไม่ม่วงแล้วล่ะอุ้ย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 
ลุงอยู่ใกล้บ้านลุงเข้าไปในยานก่อนเลย รอดแน่นอน อา
เข้าแล้วปิดประตูสิ
มัน save แล้ว มัน save แล้ว
เอ้ยโอ้รอดรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยรอดครับรอด
โอเค
เอ้แคปเปอร์เป็นไงบ้าง
โอ้โฮ
ตายยัง
ยังครับ
โง่อยู่นู่นเลยเนาะและเงาะของผมสิ่งที่ได้ต่อไปนี้ก็คือ แผนที่เดสตาหรือแล็ปท็อปนั่นเอง หรือเป็นแอปเปิลเครน
โอ้ ที่ตักครับผม เหมือนที่ดูดของ อะไรงี้ไว้สำหรับ
อ๋อที่เก็บของว่างั้นเหอะ
อา คล้าย ๆ อย่างงั้นครับเออ
โอเค
เก็บไว้ดีครับดีๆๆ
เอาไอไอไอเนี้ยทำไงต่อเอาเอามาอลูมิเนียมมาเผานะโอเคครับได้อลูมิเนียมมาประมาณ
อลูมิเนียมเผาเลยครับเผาเลย
สองกว่าชิ้นนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวเราจะทำอ่า vehicle bay กันแล้วกันนะครับที่จอดรถนั่นเองนะครับแหม part นี้นี่เรานี่เจออะไรมาหนักพอสมควรครับคุณผู้ชมครับ
Yeah ครับผม ครับ
ผมร้องไห้เลยจริง
โอเค สร้างเลยครับ
ๆเย้และเราก็จะได้รถแล้วแทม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 
จึ๊บ อืม โอเค จากนั้นเราก็สร้างรถกันครับ
เอ๋เราจะได้รถแล้วอู้จะได้รถแล้ว
โอ้โฮ
part ต่อไปเราจะได้ขับรถปรึ้นๆแล้ว
ไอ้ Rover นี้จะเป็นรถบรรทุก อันนี้จะเป็นยานในอนาคตของเรานะครับ Shuttle
อ๋อเฮ้ยเราต้องใช้โรโรเวอร์อะ
เราต้องใช้ Rover
compound
Compound กี่อันน่ะสี่
compound สี่โอ้โห
ผมมีอยู่สองฮะ
โอ้แล้วผมมีเท่าไหร่ผมมีศูนย์ตาย
อ้าว ลุงไม่มีเหรอ
ไม่มี
ตายแล้ว
เอ้ย
หาอีกสองเดี๋ยวผมหาให้ก็ได้
เอ้ย เอ้ย เอาไงดี
ต้องมีต้องมี
เอาไงดี เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีไคเปอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเอ่อ
ครับ ครับ
ASTRONEER นะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้พวกเราเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม
ครับผม
เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปพวกเราจะสร้างรถแล้วก็ออกไปจากที่นี่ไปสำรวจอีกดาวหนึ่งได้หรือไม่โปรดติดตามใน ASTRONEER นะครับแล้วอย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบายคัรับ
บ
You see right through my naked eye, and we can't just waste it. 'Cause I wouldn't stop to wonder why. There's a million reasons you leave me as I'm falling down. As I'm falling down.